สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมพบกับแนนณรดาก่อสุวรรณในช่วงนี้นะคะกับ MOST INSIDE ค่ะ เรื่องราวของเทคโนโลยีแล้วก็นวัตกรรมที่น่าสนใจในสัปดาห์นี้บอกเลยว่าเป็นนวัตกรรมที่พัฒนาขึ้นโดยฝีมือของคนไทย ที่จะมาช่วยในเรื่องของอาการผู้ป่วย โรคหอบหืด หรือโรคภูมิแพ้ ทั้งในวัยเด็กแล้วก็ผู้ป่วยสูงอายุน่าสนใจมากๆเลยนะคะสำหรับนวัตกรรมชิ้นนี้ เอาเป็นว่าเราไปติดตามข้อมูลดีๆแบบนี้ได้ในช่วงนี้ค่ะกับ MOST INSIDE ก่อนที่คุณผู้ชมจะได้รู้จักกับนวัตกรรมที่มีชื่อว่า DIY Spacers ที่ถูกพัฒนาขึ้นโดยฝีมือของคนไทย เราลองมาทำความรู้จักกับเรื่องของโรคหอบหืดกันก่อนดีกว่าค่ะ โรคหอบหืดนี้ถือว่าเป็นโรคหลอดลมอักเสบเรื้อรัง ที่มีเซลล์ต่างๆ นั้นไปสะสมอยู่ในส่วนของเยื่อบุผนังหลอดลมค่ะ และเมื่อเยื่อบุผนังหลอดลมนั้นเกิดปฏิกิริยากับสารภูมิแพ้รวมถึงสิ่งมีชีวิตอื่นๆ ได้รอบตัวมากกว่าคนปกติทั่วไปทำให้ผู้ป่วยนั้นมีอาการไอแล้วก็รู้สึกว่าแน่นหน้าอก ในบางครั้งหายใจจะมีเสียงหวีด แล้วก็มีอาการหอบเหนื่อย ซึ่งอาการหอบเหนื่อยตรงนี้ค่ะ เกิดขึ้นทันทีเมื่อผู้ป่วยนั้นได้รับสารภูมิแพ้ค่ะ โดยท่านผู้ชมทราบหรือไม่คะว่า ขณะที่ท่านเป็นหอบหืด หลอดลมของท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงในปอดดังนี้ค่ะ อย่างแรกเลยก็คือมีการหดเกร็งของกล้ามเนื้อหลอดลม หลังจากได้รับสารภูมิแพ้ทำให้ลมผ่านหลอดลมได้ลำบาก 2. เนื่องจากมีการหลั่งของน้ำทำให้ผนังหลอดลมนั้นบวม ผู้ป่วยจะหอบเพิ่มมากขึ้น 3. มีเสมหะอุดหลอดลมทำให้ลมผ่านหลอดลมได้ลำบาก 4. มีการหนาตัวของผนังหลอดลมทำให้หลอดลมตีบเรื้อรัง จากกลไกดังกล่าวนะคะทำให้หลอดลมนั้นมีอาการหดเกร็งผู้ป่วยอาจจะมีอาการดังต่อไปนี้ค่ะ รู้สึกหายใจตื้น หายใจสั้น อาการแน่นหน้าอก รวมถึงมีอาการไอและสุดท้ายก็หายใจเสียงดังค่ะ โดยผู้ป่วยแต่ละคนนั้นจะมีอาการหอบที่แตกต่างกันออกไป ก็ผันแปรตามความแข็งแรงของผู้ป่วยรวมถึงลักษณะที่เกิดขึ้นนะคะ โดยอาการหอบนี้จะเริ่มต้นตั้งแต่แบบเบาไปจนถึงอาการหอบนั้นไล่ลำดับ แล้วก็เริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆ หรือผู้ป่วยบางคนนั้นอาการหอบมีที่มาที่ไปค่อนข้างต่างกันค่ะ บางคนนั้นความถี่ในเรื่องของอาการหอบอาจจะมีติดต่อกันเป็นระยะระยะ ในขณะที่ผู้ป่วยบางรายนั้นอาการหอบอาจจะเกิดขึ้นเพียงครั้งเดียว แล้วก็ทิ้งห่างไปเป็นระยะเวลานานๆค่ะ ในทุกวันนี้ด้วยสภาพแวดล้อมที่มีการเปลี่ยนแปลงไปทำให้เด็กๆนั้นจะต้องเผชิญกับโรคภูมิแพ้ที่มีแนวโน้มสูงมากขึ้นเรื่อยๆ โดยภูมิแพ้ที่นำไปสู่การเสียชีวิตนั้นมีอยู่ 2 ประเภทด้วยกัน คือ โรคภูมิแพ้ชนิดรุนแรง และโรคหอบหืด ซึ่งจากการสำรวจทางระบาดวิทยาของผู้ป่วยในประเทศไทย พบว่ามีผู้ป่วยเด็กเป็นโรคหอบหืดมากถึงร้อยละ 10-15 ซึ่งปัญหาสำคัญของการรักษาโรคหอบหืดคือ ความไม่ร่วมมือในการพ่นยา และการพ่นยาที่ไม่ถูกต้อง ซึ่งในผู้ป่วยเด็กและผู้สูงอายุที่เป็นโรคหืด และถุงลมโป่งพองส่วนใหญ่ ไม่สามารถจะควบคุมการหายใจสูดยาเข้า และกลั้นหายใจเอาไว้ได้ ซึ่งทำให้มีปัญหาในการใช้ยาชนิดที่สูดเข้าทางปากของยาพ่นชนิด Metered Dose Inhaler จึงจำเป็นต้องใช้กระบอกหรือว่า spacer ตัวนี้นี่แหละค่ะ ที่จะช่วยเรื่องของการกักยา จะทำให้พ่นยาได้ง่ายขึ้น และยาก็จะเข้าสู่ปอดเพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะ โดยทางด้านของรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงอรพันธ์โพธินุกูล คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ก็บอกเอาไว้นะคะว่าปัญหาของเด็กส่วนใหญ่ในเรื่องของการพ่นยานั้นมีปัญหาอย่างมาก เพราะว่าระบบการควบคุมการหายใจค่อนข้างลำบาก โดยวิธีการของการพ่นยานั้นก็คือการหายใจเข้าไปพร้อมกับพ่นยา แล้วก็กลั้นเอาไว้ 10 วินาทีค่ะ หลังจากนั้นก็สามารถที่จะหายใจได้ตามปกติ ซึ่งเวลาที่เด็กทำส่วนใหญ่แล้วมักจะไม่สามารถควบคุมระบบการหายใจได้อย่างดีทำให้ยาที่ได้รับนั้นไม่ได้อยู่ในปริมาณที่กำหนดเอาไว้ค่ะ จึงทำให้ผู้ปกครองจะต้องพาเด็กน้อยเหล่านี้ไปที่โรงพยาบาลเพื่อทำการพ่นยา โดยการครอบหน้ากากออกซิเจน แต่เป็นการพ่นยาแทนนั่นเองค่ะ หรืออีกหนึ่งทางเลือกนั่นก็คือนำแผ่นพลาสติกค่ะมาม้วนเข้าเป็นกรวยด้วยกันนะคะ แล้วก็ให้ทางด้านกว้างนั้นมาครอบเอาไว้บริเวณที่ปาก แล้วก็จมูกกดให้แน่นที่สุด หลังจากนั้นค่ะก็ให้พ่นยาเข้าบริเวณที่ปากแคบ แต่ปัญหาที่ตามมานั่นก็คือเรื่องของแผลที่เกิดขึ้นจากการกดทับ เพราะว่าเราจะต้องกดกรวยให้แน่นที่สุด ให้ติดกับปากแล้วก็จมูก นี่คือแผลที่เกิดขึ้น เวลาที่เด็กๆทำมักจะไม่ค่อยชอบ แล้วก็ไม่ค่อยชอบพ่นยาด้วยค่ะ ซึ่งอีกหนึ่งปัจจัยก็คือ ในส่วนของท่อต่อที่เราเรียกกันว่า spacers มีราคาค่อนข้างแพง แล้วก็ไม่มีในทุกๆโรงพยาบาล จากการสำรวจพบว่าเด็กไทยใช้ spacers เพียงร้อยละ 10 เท่านั้น โดยทางทีมงานชมรมผู้ป่วยโรคหืด ร่วมกับวิศวกรศูนย์เทคโนโลยีโลหะและวัสดุแห่งชาติหรือว่า MTEC ได้ประดิษฐ์อุปกรณ์ช่วยในการพ่นยาที่มีชื่อว่า DIY หรือ Do It Yourself Spacer ซึ่งมีราคาถูกและสามารถทำขึ้นมาเองได้อย่างง่ายๆ และมีประสิทธิภาพเท่าเทียมกับอุปกรณ์พ่นยาที่นำเข้า ซึ่งมีราคาสูงประมาณอันละพันกว่าบาท ในปัจจุบัน DIY Spacer ได้ถูกนำมาใช้กันอย่างแพร่หลายในโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ และโรงพยาบาลต่างๆ ทั่วประเทศ โดยทำการแจกจ่ายฟรีให้กับผู้ป่วย ปัจจุบันนี้มีผู้ป่วยประมาณกว่า 800 คน ใช้อุปกรณ์พ่นยาชนิดนี้ และได้สอนวิธีการผลิตให้แก่บุคลากรทางการแพทย์ เพื่อนำไปใช้กับผู้ป่วยต่อไป โดยมีเป้าหมายที่จะแจกจ่ายให้กับผู้ป่วยโรคหอบหืดและโรคภูมิแพ้ทั่วประเทศได้ใช้กันเลยทีเดียวค่ะ หัวใจสำคัญของเจ้าอุปกรณ์ spacer คือ จะต้องมีวาล์วปิดเปิด โดยวาล์วจะเปิดเมื่อเด็กสูดหายใจเอาตัวยาเข้าไป และเมื่อเด็กหายใจออก วาล์วจะต้องปิด เพื่อไม่ให้ลมหายใจที่ปล่อยออกมา ไปรวมกับตัวยาในกระบอก ซึ่งในการออกแบบทีมวิจัยได้นำลิ้นวาล์วในอุปกรณ์สูบน้ำด้วยมือ หรือไซฟอนปั๊มมาเป็นตัวควบคุมทิศทางการไหลของลมหายใจให้ไปทางเดียว เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้น ลองนึกถึงการบีบไซฟอนปั๊มสูบน้ำซึ่งน้ำจะถูกดันไปยังภาชนะหนึ่ง เมื่อปล่อยมือจากหัวไซฟอนปั๊ม น้ำก็จะถูกดูดขึ้นมาไว้ที่หัว แต่พอบีบใหม่ น้ำที่ถูกดูดขึ้นมาจะไม่ไหลกลับไปทางเดิม เป็นเช่นนี้ไปเรื่อยๆทำให้น้ำไหลไปในทางเดียวกัน ในแต่ละจังหวะการบีบและการคลายมือค่ะ ดังนั้นค่ะทีมวิจัยจึงนำมาใช้ทำหน้าที่เป็นวาล์วเปิดปิดในการควบคุมทางเดินอากาศ จะเห็นได้ว่าการทำงานนั้นก็คือเวลาที่ผู้ป่วยพ่นตัวยาเข้าไปค่ะ เวลาที่หายใจเข้าวาล์วตัวนี้ก็จะถูกเปิดออกเพื่อให้ตัวยานั้นสามารถที่จะเข้าสู่ร่างกายได้ แต่ในขณะที่เวลาผู้ป่วยนั้นหายใจออกมาวาล์วตัวนี้ก็จะปิดลงทันทีค่ะ เพื่อไม่ให้ตัวยาที่อยู่ในกระบอกนั้นจะต้องไปผสมกับลมหายใจที่ถูกพ่นออกมานั่นเองค่ะ และ DIY Spacers ตัวนี้นะคะได้รับรางวัลการันตีมากมายเลยทีเดียวค่ะ อย่างรางวัลจากงานนวัตกรรมเพื่อการพึ่งพาตนเองของชุมชน ในการประชุมวิชาการระดับชาติมหาวิทยาลัยทักษิณประจำปี 2555 และยังมีรางวัลเหรียญเงินจาก Seoul International Innovation Fair SIIF ที่กรุงโซลสาธารณรัฐเกาหลี โดยสมาคมส่งเสริมสิ่งประดิษฐ์และก็งานวิจัยของเกาหลีนั่นเองค่ะ และล่าสุดค่ะ ได้รับรางวัลเหรียญทองเกียรติยศในงานนิทรรศการขนาดใหญ่ระดับโลกเลยนะคะ ที่กรุงเจนีวาสมาพันธรัฐสวิสค่ะ โดยกลุ่มวิศวกรรมทางการแพทย์เพื่อผู้ทุพพลภาพและก็ผู้ด้อยโอกาสค่ะ และ DIY Spacers นี้นะคะ นอกจากจะช่วยผู้ป่วยที่มีอาการหอบหืดและก็โรคภูมิแพ้ในวัยเด็ก แล้วก็ผู้ป่วยสูงอายุแล้ว ยังสามารถที่จะช่วยผู้ป่วยรายอื่น ๆ ที่เป็นโรคอื่น ๆ ได้ ไม่ว่าจะเป็นโรคหลอดลมอุดตันเรื้อรัง หรือแม้กระทั่งเรื่องของโรคถุงลมโป่งพองค่ะ เห็นได้เลยนะคะว่าในทุกวันนี้เทคโนโลยีและก็นวัตกรรมที่น่าสนใจนั้นส่วนใหญ่มักจะถูกพัฒนาขึ้นโดยฝีมือของคนไทย เราเป็นคนไทยด้วยกันควรที่จะให้กำลังใจทีมงานวิจัยต่างๆ เหล่านี้ค่ะ วันนี้เวลาของ Most Insight นั้นหมดลงแล้วกลับมาพบกับสิ่งดีๆ ในเรื่องของเทคโนโลยีและก็นวัตกรรมได้ใหม่ในครั้งต่อไป วันนี้ณัฐดาก่อสุวรรณคนนี้ลาคุณผู้ชมไปแล้วละค่ะ สวัสดีค่ะ